ผู้ชายคนนี้นะครับคุณแกรี่เกนสเลอร์ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอ Thanksgiving Day อะไรแต่อย่างใดนะครับบอกว่าลาออกแน่นอนนะยังไงก็ลาออกนะครับโดยที่การคาดหวังนะนี่คือการรายงานของ Bloomberg นะครับลาออกแน่นอนแต่ดูคุณดูวันที่เขาจะลาออกนะฮะนี่ครับแกรี่เกนสเลอร์ออกมาบอกว่าวางแผนว่าจะลงจากตำแหน่งแน่นอนนะครับแต่จะไปลงตำแหน่งเอาวันที่ 20 ขีดเส้นใต้คำนี้ได้ไหมอยากจะขีดเส้นใต้ยาวๆ 20 มกรานะครับคือวันที่สาบานตนของคุณโดนัลด์ทรัมป์นั่นแหละนั่นมันคือการบ่งบอกว่าอะไรครับผมจะอยู่ในตำแหน่งไปจนถึงวันสุดท้ายที่โดนัลด์ทรัมป์มาแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ไม่จำเป็นต้องไล่ผมออกผมประกาศลาออกไว้ในตรงนี้แล้วมันคือการอยู่ไปจนถ้าแถวบ้านเล็กก็คือกวนตีนนะจะอยู่ให้มันถึงวันสุดท้ายแหละนะครับแต่ว่าไม่ต้องไล่ผมออกนะเพราะผมบอกแล้วผมจะออกเองนะฮะประมาณนี้เพื่อจะได้ลงมาสวยๆหน่อยนะครับมันเลยทำให้ภาพของคริปโตเคอเรนซีหรือภาพที่มันน่าจะเด้งอะไรในไม่ช้าเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับถ้าบอกว่าจะไปรอวันที่20เลยงั้นคุณไปรอวันที่20ในการ ปรับกระดานกันอีกทีหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ แคนดิเดตที่รู้สึกว่าจะมองเอาไว้นะถ้าดูในองค์กรนะไม่ใช่คนนอกนะในองค์กรกลตสหรัฐเองเนี่ยก็มี2คนเนี่ยแหละคือมาร์ค อูเอดะกับ คุณเฮสเตอร์เพียสเนี่ย2คนเนี่ยไม่รู้ใครจะได้ขึ้นมาถ้าเป็นคนนอกมาก็ยิ่งดีใหญ่นะฮะจริงๆผมอยากได้คนนอกนะมันจะได้ปฏิวัติปฏิรูปมันไปเลยนะทั้งองค์กรนะเพราะว่าองค์กรนี้ดู มีปัญหานะในการสื่อสารกับนักลงทุนนะครับผมอ่านอะไรหลายๆอย่างแล้วนะคนหนึ่งเอามาให้สัมภาษณ์ก็ไปทางนึงที่ไอตัวประธานเองก็พูดไปอย่างนึงแล้วอะไรก็ไม่ชัดสักอย่างนะครับก็ต้องชัดเด็นะเวลาเขา ถามอะไรไปนะอย่างนี้ใช่อย่างนี้ไม่ใช่ก็ต้องให้ข้อสังเกตหรือให้อะไรได้นะแต่แกเล่นไม่ตอบอะไรบางอย่างเลยนะคือ Ethereum ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ตอบนะครับแล้วคนก็พยายามจะถามแล้วคุณใช้หลักอะไรดูเราจะได้มานั่งดูเขาก็ไม่ตอบหลักของเขานะเขาก็บอกว่าทุกๆเหรียญแหละเป็น security หมดนะฮะตอบอย่างเงี้ยไม่น่ารักนะฮะมันทำให้นักลงทุนงงจริงนะแล้วคุณไม่บอกชื่อก็ได้ผมเข้าใจว่าคุณไม่สามารถระบุชื่อ cryptocurrency ตัวใดตัวหนึ่งได้นะมันน่าเกลียดแต่ว่าคุณก็ต้องบอกกฎเกณฑ์ให้ชัดสิอ่ะอย่างนี้คุณดูที่ smart contract นะหรือคุณดูความเป็น decentralized เกณฑ์ของคุณเนี่ยอยู่ตรงไหนนะการ decentralized เนี่ยดูยังไงเขาอย่าง Gary Gensler เนี่ยก็บอกว่าเหรียญนะที่มีการขุดอยู่ในสหรัฐอเมริกาเยอะนะครับเกินครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นของสหรัฐอเมริกาต้องเป็น security ของสหรัฐอเมริกาอ่ะคำถามถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะถามคุณแกรี่ต่อว่าอ่ะอย่างนี้เขาย้ายเหมืองอ่ะย้ายจุดขุดน่ะนะ validator ออกนอกประเทศไปให้หมดเลยแล้วอย่างนี้คุณจะต้องทำยังไงนะฮะหรือว่าถ้าเขาใช้ Google Cloud ใช้ Amazon แต่เพิ่น Google Cloud Amazon มาตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาก็ถือเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมเป็น security ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมนะแล้วถ้าวันนี้มันเป็น security แล้ววันหน้าเขามีการย้ายออกไปข้างนอกคุณจะนับเป็น security หรือเปล่าคือเรื่องพวกนี้มันไม่ได้มีความชัดเจนออกมาแล้วมันดูเหมือนแกจะบ่ายเบี่ยงในการตอบมาโดยตลอดมันก็เลยทำให้มันอึดอัดนะสภาพของ cryptocurrency ในช่วงที่ผ่านมาใน มุมของคุณโจไบเดนแล้วคุณโจไบเดนแกไปถามอะไรเรื่องนี้แกนะแกตอบอะไรไม่ได้เลยนะแกก็ตามนั้นนะฮะตามสไตล์คุณโจไบเดนนะเดินยังไม่ค่อยจะไหวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นภาพหนึ่งที่นักลงทุนก็อาจจะเบื่อๆหน่อยวันนี้ได้โดนัลด์ทรัมป์มาเนี่ยไม่รู้นะคนดีหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็มองว่ามันน่าจะติดบวกกับตลาดทุนมากขึ้นนะในมุมของคริปโตเคอเรนซีเพราะฉะนั้นเนี่ยจับตากันให้ดีแล้วกันนะคุณแกรี่ก็ออกมาชัดเจนแล้วล่ะบอกว่าจะออกวันที่ 20 นะแกจะไม่ไปไหนนะก็มีการออกมาขอบคุณนะว่าทีมงานดีนะฮะผมภูมิใจที่ได้มาอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็ทุกคนทำงานกันได้ดีแล้วก็ตามนั้นแหละนะก็ตามสไตล์การออกก็พูดให้มันดูสวยหรูจบสวยงาม อันนี้คือคุณแกรี่เกนสเลอร์ล่าสุดงั้นคุณไม่ต้องไปรอแล้วนะThanksgiving Day อะไรเนี่ยที่จะมีการขยับของกราฟนะครับเพราะว่าออกมาประกาศล่าสุดแล้วนี่ว่าจะไปลาออกวันที่ 20 เลยคือวันสุดท้ายเนี่ย ของการทำงาน <laughs> พอรู้จะโดนไล่ออกวันนั้นก็อยู่ต่อก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะนะฮะ